แต่ตอนนี้ ผู้พิทักษ์ หรือเปล่าที่ชื่อ The Hulk ตอนนี้ได้กำเนิดถึงกำเนิดขึ้นมาแล้ว จงต่อต้านบอสนี่ซะโจมตี ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผมโอเคใช่ ส่วนวันนี้เราก็จะมาเล่น Custom กันอีกแล้วนะครับผม ไปเลย ซึ่งเราก็จะมาสร้างตัวละครกันต่อนะผมมีสองตัวนะผมคือไฟเออร์นี่กับเออผมเปลี่ยนชื่อมันดีกว่า รู้สึกว่าชื่อมันทุเรศทุเรศเหลือเกิน <laughs> เอาเป็นไฟโตเวอร์ดีกว่าเออมันน่าจะดูดีกว่านะ T H R O W E R โอเค ไม่เอาอะเอาทีตัวใหญ่ด้วย เอ่อโอเคน่าจะดูดีแหละ น่าจะดีกว่าชื่อนั้นเยอะเลย โอเค save ซะ โอเค overwrite ไป ซึ่งวันนี้ผมจะมาสร้าง unit ที่ ไม่ใช่ซอมบี้นะไอ้ซอมบี้ที่ผมชักจะเบื่อมาละเปลี่ยนตัวบ้างซึ่งก็ก่อนจะไปเริ่มที่จะสร้างนะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคไป วันนี้ผมจะมาสร้าง เอ่อ Hulk แล้วกัน ไม่รู้ว่าสร้างได้หรือเปล่านะ <laughs> ไม่สร้างได้หรือเปล่า Hulk ที่มันจะต้องเป็น rubber ใช่ไหมมีเนื้อหนังหน่อย เสียงของ Hulk จะเป็นยังไงดี The King ได้ไหมซึ่งผมคิดว่า เสียงนี้ดีนะผมเสียงนี้เฮบัตเตอร์นะฮะ แต่ต่ำๆด้วย ใช่เลยอะศัตรู enemy ตีใกล้โอเคอาวุธ The Hulk อย่างนั้นเหรอ The Hulk ไม่ต้องมีอาวุธเป็นยังไงอะไอ hand อะไรบ้าง Ghost Hand Hand Lock ทุเรศทุเรศทุเรศไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออตอนที่ผมพูดเบาคือมีคนอยู่นะครับผมอยากพูดดังเขาได้ยินมานี่อยู่แค่นี้มิทอแกร็บไม่เอาอะ เออมีตัวหนึ่งอยากสนใจมากเลยเออนี่ไอ้เจพันนะ น่าสนใจ สอบสิ เอ่อ เมื่อกี้ไต่ว่าวใช่ไหม โอ้ นี่แหละ The Hulk เลยแหละ พลัง The Hulk เหรอ The Hulk มันจะต้องมีความสามารถในการทำอะไรมั่งเอเลยแล้วกัน เอเลยคือการมันจะโกรธนะฮะ ดูสิมันจะมายังไงโอ้โห รู้สึกเหมือนเราจะต้องไป stat ไปก่อนนะครับแล้วเพิ่มน้ำหนักให้มันก่อน เดี๋ยวให้มันตัวใหญ่ใช่ไหมมันต้องหนักสัก ยี่สิบเท่า ไซส์ โอเคลองสิ น้ำมันดูดีมาก เดินช้าก็ห้ามต้องเดินช้าใช่ไหมเราเอาไปสัก ศูนย์จุดแปด ช้าพอไหม เพราะตัวมันหนักใช่ไหม หรือเปล่าไม่สิครับมันก็ไปเดินช้านะเอาเป็นหนึ่งแล้วกัน damage Hulk ต้องตีแรงๆ หนึ่งจุดห้าโอ้โหขาสั่นใหญ่เลยกลัวอะไร เลือดของครับจะต้องใส่ไปสัก สองพันไป โอเคสองพันไปเลย อาวุธเอ็นเรแล้วก็ นี่แหละเทคโนโลคิก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวน่าสนใจ ดูสิแล้วเราคลิกมันจะไฟอย่าบ้างดิไฟ ไหนเทควันโดมองไม่เห็นน่ะเป็นเทควันโดอะเทควันโดเข้าดูหน่อย สิงมันสิงได้ไหมเนี่ยสิงไม่ได้ตัวนี้ ไม่เป็นไรไหนดูสิเทควันโดมันต่อยอย่างเดียวเลยไม่เห็นเลยโอเคช่างมันไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวมันไม่โชว์ให้เราดูแล้วก็ไม่ใช้แล้วกัน เอิม แล้วคุณจะใส่ เออไปจะถ่ายบล็อกไปสักหน่อยนึงแล้วกันให้มันกัน damage ระยะไกลได้สักนิดนึงไม่สิ มันไม่น่าจะเหมาะกับ Hulk นะที่จริงนะ แต่จริงน่าจะมีแบบ super jump super jump เป็นไงอะ มันจะแบบโดด เอออย่าเยอะไปหน่อยเยอะไป Hulk มันตัวหนักใช่ไหมมันตัวใกล้ๆอันนี้พอดูสิ ไม่อะเพราะว่าตัวมันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง อืมสองจุดสี่อะอ่ะสองจุดห้าแล้วกัน มันเกินคนมาแล้วสองจุดห้าเนี่ยเอาแค่สองพอ <laughs> โอเคได้อยู่นะ น่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็จะมาที่ อันนี้ต่อจะใส่แล้วต่อดีแมมบอชาร์จดีกว่า เอาไม่จะเอาไปเลยนี่ออกไป อ่านี่ออกไปเอาบอชาร์จไปดูสิเป็นยังไง ก็ได้ว่าดีนะ ตีดิ โอ้ยืนเท่าไหร่เนี่ย อืมมันจะดีแต่ก็ มันก็กันกันน่ะมัน มันดูทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเนาะ คือท่ามันน้อย เออมันมีอะไรอีกบ้างอ่ะมีเฮดบัตไหม มันมีดิจำได้ ของอันนั้นน่ะเอ้ยมีเฮดบัตคืออะไรไม่รู้อาศัยไปดูสิ โหเออ โหมันจะ ราคาอะไรเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มันจะเกินไปแล้วนะเอาให้ไปครับวันนี้ออกไปก่อน stat ต้องลดแล้วแหละ ไซส์เออสองเหลือเหลือเหลือหนึ่งจุดเจ็ดแล้วกันมันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว น้ำหนักเหลือ นี่คือมันหนักตัวมันหนักแล้วไงนะขาวและสั่นเนี่ยสิบห้าพอ ราคาลดลงไหม เหลือสี่พันเออก็โอเค ก็ยังลดมาให้นะเอ็นเลยไม่เอาแล้วเอ้ยต้องใส่เลยต้องใส่ไม่ได้ไม่ได้เลย เรียกว่าเป็นแผนที่นี้ ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวนะมันก็น่าจะเกี่ยวแหละเออ เออเราต้องลด damage ลงนิดนึง น้ำหนักลงหน่อย ถ้าหนักน้อยก็ไม่ได้นะมันไม่ใช่ Hulk ได้อย่างเงี้ย โอเคเราใหม่สิ กดผิด ราคาสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเออก็โอเค เราเพิ่มไปเลยแล้วกันให้มันเป็น อ่าสิบห้าใช่ไหมให้มันพอดีเลย สี่พันบาทโอเคราคาเลื่อนแต่งตัวดีกว่าแต่งตัวแต่งตัวให้มันให้มัน เป็น Hulk มากที่สุดเลย Hulk จะต้องหัวเป็นยังไง นี่ Hulk มันต้องตัวเขียวใช่ไหมแล้วก็จะเอาสูตรมัมมี่มาก่อนเลย สูตรมัมมี่ไปก่อนเลย ตัวมันต้องเขียวแบบอ่อนๆใช่ไหมแล้วเขียวเข้มวะ ก็น่าดูดีนะ กางเกงแดงแต่ว่า เนี่ยปัญหามันคือตรงเนี้ยเนี่ยซูมเข้าไปเนี่ย <laughs> ซูมเข้าไป เนี่ยมันเป็นเว้าๆอยู่เนี่ยซึ่งมันไม่เหมือน Hulk กันซะเลยอะทำยังไงดี เอาเป็นว่า มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะมันคงไม่เป็นไรหรอก ตัวเขาเขียวแต่มันไม่ใช่ตัวดิมันเป็นไอเนี่ย เป็น Hulk พันใหม่นะผม Hulk มาใส่เสื้อนะโอเค <laughs> เป็น Hulk มาใส่เสื้อแล้วกัน ก็ใส่ให้มันยังไงแล้วอะ หน้าของ Hulk มันก็ต้องเป็นหน้ายังไง โกรธๆบวมๆใช่ไหม บวมๆแต่มันดูไม่ใช่ Hulk เลยอะมันดูแบบ มันไม่เหมือนเลยอะ <laughs> รับไม่ได้ แต่มันช่วยไม่ได้นะมีเสื้ออื่นไหม ที่มันดูอ้วนสมบูรณ์กว่านี้ตัวนี้นี่ไม่ใช่ใหญ่เลย ตัวนี้บางเชียว ปล่อยให้มันกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วกัน <laughs> ปล่อยมันเป็นซอมบี้ก่อน ช่วยไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ไป หน้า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 สีหน้าเหมือนกับสีนั้นด้วย โอเคซอมบี้ Hulk มาแล้ว ไม่ใช่ซอมบี้สิมันคือซอมมันคือ Hulk ธรรมดา ใช่ ราคาสี่พันสายรูดสักหน่อย สโคปเข้าไป เพราะว่ามันต้องมีตาที่น่ากลัวกว่านี้ จริงใช่ ต้องมีแหละ เออแต่ Hulk มันก็ตาอย่างนี้เหมือนนะ Hulk อะ ใช่ Hulk มันตาอย่างนี้นะ เอาเป็นว่างั้นรูปนี่แหละใช่เลย โอเคขึ้นมาหน่อย ตรง ถ้ามันสั่นมากเลยเนี่ย <laughs> มัน ลากแล้วเป็นอะไรมันแคบแล้วมันเป็นอะไรมันสั่นใหญ่เลย โอเคสร้างชื่อเป็นว่า Hulk เลยแล้วกัน ไป save unit ใส่เผ่า จะต้องมีเผ่าใหม่ขึ้นมาเป็นเผ่าชื่อเผ่าฮีโร่แล้วกัน ไว้ต่อต้านซอมบี้ โอเคไป ฮีโร่รูปร่างจะเป็นยังไง เอารูปนี้แล้วกันเป็นรูปแบบผู้พิทักษ์ หรือเปล่าเนี่ยมันผู้พิทักษ์ใช่ไหม ดูไม่ออกเลยฮีโร่ก็เอาสีเออสีแดงไปแล้วกันชอบสีแดงโอเคหักเข้าไป save พอฮีโร่มาแล้วโอเค เราลองไปทดสอบความสามารถของฮีโร่ของ Hulk กันสิมันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าไม่ได้ทางมัน ไปด่านนี้เลยกันต่อเลย ด่านเดิม อืมแมมมอสได้เยอะ เอ้ยข้างก่อนเป็นด่านทีแมมมอสใช่ไหมอันนี้เป็นด่านไหนนะเฟนไรเดอร์เออมันก็เป็นแมมมอสเหมือนกันแหละน่าจะไม่เป็นไรหรอกโอเคฮีโร่เสียเข้าไป สอนสิเดี๋ยว Hulk ของข้า สองตัว ดูสิความสามารถของมัน ช้าแล้วอืมช้าแล้วช้าใหญ่เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีฮัฟฟิงแต่ละนี่เพิ่งรู้ ผมว่าแมมมอสเขาน่าจะอยู่นะฮะเชื่อผมสิ แมมมอสเร็วเข้ารีบฆ่ามาเร็ว อย่าทำให้ข้าผิดหวังนะแมมมอส เสื้อกันไหมบ้างเฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ยนี่ไงชนะแล้ว สุดยอดบอกเลยแมมมอสผมนี่ของจริงมากๆเอ๊ะ ได้แล้วเหรอ อ่ะได้แล้วก็ดีดิ เราจะเอา Hulk ไปทั้งหมด สามตัวแล้วกันราคาหมื่นสองโอเค ไปสู้กับเผ่าซอมบี้ของข้า ลองดูซิว่าจะชนะได้หรือเปล่า เอาไปเป็นสักสามแล้วกัน เอาที่สักสาม แต่ว่าเกอร์ไป โอเค ให้ราคามันพอกันนะ สัก หมื่นสอง โอเค ทีนี้ราคาได้ใกล้เคียงมากราคาสามตัวกับสามสิบตัวนะผม โอเค จงปกป้อง เอ่อ ตัวเองให้ดี อย่าให้ซอมบี้กัดตายแล้วกันนะฮักของข้า เข้าใจไหม เพราะว่าราคากันสี่พันบาทเลยนะ โอเค ลุย ชากันมาตอนนี้ จุดตีเมามันมาก โอ้โหแล้วไอ้ไฟเยอร์ไม่ค่อยโกงเลย ไอ้ไอ้ไฟเทเวอร์ โอ้โห เสียง เออ ดังเหลือเกิน โอเค ดูจากระยะนี้แล้วกัน ตอนนี้ฮักของข้าถึงไหนแล้วเนี่ย มาหมดแล้วยัง ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว หูก็แตก โอเค ได้อยู่ ตอนนี้คนไฟเทเวอร์มันปลาใหญ่เลย แต่ปลาไม่โดนสักอันลูก เอ้ยโดนแล้ว ไม่ Hulk นี่จะกามมาเร็ว ไม่ Hulk มาชาร์จเบ้าเนี่ย ฝั่งนู้นล่ะ เฮ้ย ไม่นะ Hulk แพ้ <laughs> ไม่ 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 เหตุการณ์นี้ไม่ต้องมาเกิดขึ้นสิ Hulk ข้าจะแพ้ได้ยังไง เอาเอามึงเอาไปดิ เออ ไฟเทเวอร์มันโกงอ่ะ เออ เอาไปแค่นี้พอ โอเค โอเค สามกับสามสิบตัวเหมือนเดิมนะครับผม ราคาต่างกันไปหน่อยนึง โอเค ลองใหม่สิ เมื่อกี้มันเข้าความฝัน ความฝันมันแค่มาเตือนเราเท่านั้นแหละ <laughs> ว่าจะแพ้ ก็เลยต้องการแก้ไขเปลี่ยนให้มันลดลง ได้เหรอ ไม่ได้สิ เร็วเข้าฮักของข้าเฮ้ย เปิดเอเลทแล้ว นี่เปิดเอเลทแล้ว แดงไงเอเลทแน่ๆ มั่นใจว่ามากเลย ใช้แล้ว โอ้โห กระทืบตายหมด เร็วเข้า เลือดเลย โอ้โห จะตายด้วยว่ะ เราทุบเองดิ เฮ้ย ไม่ Hulk สู้ไม่ได้เลยอะ แต่เอาหน้า Hulk มันเป็นแท้งของฝั่งฮีโร่ เออ ผมตั้งตัวแท้งขึ้นมาของฝั่งฮีโร่นั่นแหละ มันเลยไม่ค่อยแรงไง เออ ต้องเพิ่มจำนวนมันเป็นแท้ง มันได้ damage ไง ใช่สิ อืม สักห้าตัวดูใหม่ เนี่ย เราใส่ได้ไปเนี่ย โอเค ไป เอาใหม่ ชาร์จรืบ <laughs> ตอนนี้ ซอมบี้ไม่อาจจะซื้อได้เราบอกเลยอะ เห็นไหมชนะแล้ว บอกแล้ว tanker ผมมันเก่ง เออ Hulk ผมมันเก่งมาก เป็นไง สุดแต่ราคา เก้าหมื่นกับหมื่นหนึ่งอะ โอเค โอเค ก็ ผมเข้าใจนะ มันเป็นแท้งนะฮะ โอเค ก็สำหรับเกม Totally Accurate Battle Simulator สำหรับการสร้าง Hulk วันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเค บายจ้า